ไปบ่าวเฮง
เอาว่าบ่าวหยองขี่ ไอ้
ขี่เข็บตอนนะ
เยี่ยมตัว
โอ้ขี่เข็บตอนบ่าวหยอง
เห็นหัว
โอ้โหติดกัดเลยโอ้ยเลยว่าบ่ค่อยซัดไปเลย ไป ขี่เข็บตอดบ่าวหยองมาสั่นครับ เนี่ยบ่าวเฮงมาเอาอุปกรณ์สามขา มาเอายังนี่บ่าวเฮง
มาเอาไม้พยุง
ไม่พยุงโอ้ตำรวจจับเลย
เอาไม้พยุง
อ๋อ ไม้พยุงตัวนี้
ไม้พยุง
เสียไปให้ไอ้ขี่เข็บตอนนะ
น้อง ย่างไป
โอ้โห เดี๋ยวได้กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
โอ้ หมามันจะเกณฑ์หมดเกณฑ์วะ
ฟู พิกัดไหม
อยู่ทั้งวันบ้าน
ทางคนนั้นบ้านไปกลับรถก่อน ว่าบ่าวหยองตะกี้เก็บตัวบักไงกัดบ่ค่อยกระเบิ้งอยู่เบิ้งใน
มึงได้สดไหม
ไลฟ์สด
มึงแทบหน้าอยู่
เห็นแล้วบอกหน้าท่าใส่อยู่สัน ใกล้สิฮอดแล้วบ่ โอ้บ่าวหยองนี่ ระบบเลยเนาะ เจอขี้เข็บยักษ์ตอด
เอ๊ะอยู่นี่ก็เบาเด่นตัวนี้
โอ้อยู่กับบ่าวเด่นบ่
เป็นยังไงบ่หยอง
อ่ะเฮ้ย
เฮ้ยมึงโอ้เป็นจังได
โอ้ได้ยินข่าวไกลคักเลยว่ะแพร่ภาพสดเลยไหม
ไปไหม ไปเป็นจังได
หายแล้วครับหายแล้วครับ
ลุกยังไงวะ
ย่างได้อยู่ครับย่างได้อยู่ครับ
ลงพยุงมึง
โอ
อุตส่าห์มาให้ได้นี่เป็นห่วงนี่
้ บ่ได้ค่าหักครับ
เป็นยังขี่เก็บต่อนะหยอง
เก็บต่อ
คือไปเฮ็ดจังไงมันตอด
ไป งัดใหม่
บ่
โอ
ตัวซ้ำนี่
้ แต่สิปวมือ
ตัวบักใหญ่เลย
บ่
คือว่ามาขัว
ถอดกรอบกินเท่านี้แหละ
ได้ยังได้ขานบ่
โอ้ยเรียนแล้วมัน
อ๋อแป๊บมาอยู่
อ่ะลองพยุงมึงยัง
เอ้ยยังได้อยู่โอ้ย
มึงเป็นห่วงไหมคนเป็นห่วง
ท่องคาถาทันอยู่บ่
โอ้แม่สวัสดีครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
มาลองมึง
บ่แล้วบ่
มาลองมึงไหม
เป็นเกล็ดบ่เอา แม่คนการหายามาเล่น
เป็นห่วงว่าสั่น
โอ้ จะเอา116เก่ามาหับวันนี้
ไอ้ยิงใส่ยังนี่บอกนาวผมกิโลใส่ยัง
ผมสโลว์แล้วก็สเลด
บ่สั่นกับไอ้
หมอกิน
ขมิ้นเหลือง
ถ้าเรากินทั้งหน่วยมันหายมันสีปีอันนี้นะเห็นไหม
สามสูตรสูตรโอ้
บอก
พาบ่าวหยองไปหาหมอครับ
เบา โอ้เห็นในไร่สดเบาเด่นเลยนี่
ไอ้เขาหัวใจก่อน ตะขาบไก่
ในไร่สดเบาเด่นได้เบายองนี่
ตะขาบกัดจากน้องจินนี่
มา
โอ้ยมาบ่ทัน
ดูพี่น้องเรา
เกือบมาบ่ทัน
เจ็บถึงหำแล้ว
เกือบถึงหำแล้วว่ะพิษน่ะ
ย่างบ่ได้ครับตัวนี้
เบาเด่นว่าเกือบถึงหำ
มันยัง ซื้อไว้ย่างบ่ได้เนี่ย
เป็นไข่เหรอ
เอาผู้ใดหูวิธีแก้พิษขี้เข็บนะครับพี่น้องบอกว่าด่วน
แนวแกพิษกี่เข็บนี่โอ้เอามีโตมาซับขาสั่นซับมองมันกัดสั่นออก
น้องจินนี่เอาบักนาวที่ลูกกินเลยว่าสัตว์
โอ้ยไล่สดครับผม เบาเด่นไล่สดมา
โอ้ยไหวกำลังใจกันเลยวะ
มาบ่ทันเลย
ไอ้เลือดออกเลยล่ะไอ้เลือดถ้าออกแล้ว โอ้
โอ้โหใส่บักนาวเพิ่งยังอีกนี่
ตายบักน้องมึงตาย
โอ้
ปวด โอ้ปวดหัวทำแล้วครับ ติดเครื่องรถติดเครื่องรถ ลูกสายบอลอแต่ตกไปนอนโรงพยาบาลเลยบัดนี้ ไอ้เว้ย เอาสตาร์ทรถสตาร์ทรถไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
โอ้ถ้าเบิ้ลในไล่สดนี่บ่หัวขี่เข็บต่อได้นี่
ไป
ขอแล่นมาเลยลงกิน
เป่าเล่นมาเลยนี่
เดี๋ยวก็หาย
มาจากทางไหน
โอ้
มันเข้าห้ำบ่น่ะคือบีบมองห้ำเลยบ่ยอง
เก็บของไข่เลย
เก็บหอดไข่
ใครยังใครหามึงใครยัง
โอ้ ใส่กันเนาะ
เก็บหอดไข่ห้ำมาสั่นโอ้บ่ยอง
ผู้ใด บอกได้บอกได้
บน
ยังนี่ยาหมอกเป็นจังไหนเนาะยาหมอก ตายกัก
ไข่แน่หรอบ่ไข่แน่หรอบ่
กับข้าถึงหัวหล่อเลย
โอ
ไอ้ว่างน้องถึงหัวหล่อน้ำ
้ เก็บหอดไข่เลยว่าสั่น กระดานขาไข่
เก็บหอดไข่เลยนะ ตอดขาคือมาหมดนะ โอ้ รีดพิษมันออกบ่ได้โอ้ โหแต่วิธีจับปอบบ่
ไหน
ที่
นี่บ่
<laughs> ครับผมตะเบนในไลน์นี่ครับบ่ฮู้ดอกครับว่าขี้เข็บตอด
บ่
โลกมันกว้างอีหลีครับผมทุกมื้อนี่
เอาเสียงพ่อนใช่ยังนี่ดิบ่น้องต้นเสียงพ่อ
บ่าวหยองมาที่ช่วย
แต่เรื่องพ่อนะ
เก็บแล้ว เอาขาไปหนีบ
ตัวผู้
อะตัวผู้บ่
มันยัง
กี่เก็บตัวแม่ตัวต้องเอาตัวผู้
ไม่ตายแล้ว
คือหัวตัวแม่
ได้อยู่
<laughs>
โตจะมีโปรตีนนี่โอ้ย
เดี๋ยว
นี่บ่น้องต้นเสียงพ่อนี่คือใส่ไง
ใช่
เสียงพ่อมันใส่นี่
อามาที่ได้เยอะนั่นได้เออเอามายำใส่เหล้าขาว
ไอ้น้องบัวแม่งบัวแม่ง
มีบ่เหล้าขาว
บ่มีแล้ว
เราก็ตาตั้นกัน
บ่มีเหล้าขาวก็ใส่แอลกอฮอล์
หายเบิร์
นี่ใส่แล้วนี่
ยุบใส่อีก
อีก เดี๋ยว
ดูดพิษออก
มึง
ผงชูรสบักหน้าก็ใส่เรียบร้อยแล้ว
ใส่แล้ว
ให้นี่บ่
นี่
โอ้ว่าดูดพิษออกไข่ก็ตีนก็บ่อยลากเว้ยเป็นปวดตีนก็ได้
เก็บแบบว่านั่งอยู่ซื้อกับเห็นแต่อุ้งอุ้งคนเดียวเนาะ
โอ้ โอ้น้อง ว่าสิดูดพิษออกไข่กับตีนก็เหม็นบ่เนาะตีน
หัวใส่เท้า
นี่ดูหน่อย
ตีน
ไปหาอยู่ใส่ละเนี่ยแม่
น่าเกลียดนะ โอ้ย โอ้ยอย่ากดเออ มันเจ็บโอ้ย
โอ้ย
เจ็บซ้ำนี้
โอ้ย
มันบ่ได้ดอกพิษแม่งขาบ่มีงูเห่า
แล้วน้องเจนนี่ถึงไข่
อุ้ยบ่าวหยองถึงไข่เลยว่าท่าน
น้องบอกลามถึงไข่แล้ว
ถึงใครนี่แหละ
เก็บหอดไข่เลย
เดี๋ยวพูดแล้วมันมือว่าปวดมืออื่นมันมือแรกมันสิบวม
บวมแล้วเนาะ
แต่มือแรกมันซ้ำตีนสั่งแล้วนี่ มันตัวใหญ่กว่านี่
ผิดเนาะ
เออ
ถือยาแล้วยาดูดออกเนาะ
แต่ตึกยาบ่บวมดอกเออมันดูดยาดูดออกเลย
อย่าบวมนะ หามบวม
ไอ้ไล่จบแล้วนะไล่สด ไล่สด ครับโอ้มาท่านอยู่
อย่างน้อยสามท่อน
ไม่เท่าไม่ได้ใส่ประโยชน์ดอกโอ้ยคนยังได้อยู่เอาเก็บไว้เบาเบาแห้ง เก็บไว้ขึ้น
เอามาปัดคนขาหัก
เออขี้ว่าแต่ขาหักเนาะขี่เข็บกัดจนขาหักขาบวมเนาะ ไปเอาไปหาเก็บเห็ด ต่อเบาหยองไปบ่ได้หรอก
ที่เฮ็ดใส่
แต่เบาแห้งว่าอยากเก็บเห็ดละโงก
ที่ใส่
แถวป่าแถวนี้
ดูแล้ว
มันเป็นเอาอะ
ยังไงวะล่ะ
ยังได้
ยังไงอยู่นะ
แต่บ่ถือขี้เกียจอีก
บอกโอ้
โอ้โห
ไปเถอะล่ะมีแนวแก้พิษอยู่ในรถกระบะอยู่
เดี๋ยวเอาตัวนี้ขึ้นรถน้ำยังหมด
เนี่ยตัวนี้คือรถไปน้ำบ่าวหยอง
นะ
เฮ็ดยังออก
เดี๋ยวงกเลย
เห็ดละโงกแล้วเนาะ
โซ่บอกแล้วคืออยากไปเก็บไม่เก็บ ไปหมอแป๊บเก็บเห็ดปะ ฮะ อุ้ยหมูเก็บ
ไป ปลาลังโรงเรียนครับ
ไปโรงเรียนหมดแล้ว
ใครเนี่ยยังไปได้บ่เราหยอง
ปลารถ มันก็ปวดปวดป่ะ
ไปได้บ่
ได้ปะ
จัก ก็จะบ่ได้ดอกอย่าไปยางมาเถอะเดี๋ยวมันบวมมันตึง เดี๋ยวมันตึงไหม
มา
มันก็ปวดมันเป็นระยะระยะ
เที่ยวไหน
นี่มาเถอะ
เอาไอ้อาวุธมาให้บ่าวหยอง
ไม่บ่ยอง
เออ
เห็นว่าขี่เข็บตอดว่าซั่น
ย่างบ่ได้
เก็บถอดบ่ยอม
ก็ว่าไง
อยู่ใส่
อยู่หมองงัดใหม่
คอนใหม่นะ
ครับ
คนใหม่
ได้ใช่
บ่ได้เซ็นเจ้าที่บ่
แต่ย่ายังใส่ระบบนั่น
เอานั่งรถสี่เหลี่ยมสองคน
ไปเอาไปเก็บเห็ด
ไป
ไม่กระเท่าคนไหน
โอ้ยบ่าวหยองย่างได้อยู่บ่าวเฮง โอ้ของคนย่างได้อยู่เนาะเอาไว้ขึ้น
ย่างบ่ได้ง่วงเนาะ
เอาไว้ขึ้นไว้ขึ้นเดี๋ยวพาเก็บเห็ด โอ้วันนี้บ่าวเฮง เขาเว้นยำแรงครับผม ตอนนี้ป๋าวาบเฮาป๋าวาบเฮาฟุ้งแหครับ ไปได้ป๋าฟุ้งแหบ่ แหหมานบ่
ว่าแล้ว
เออเฮ้ย เฮ้ยกุ้งดูแลเวรดีๆนะ ไป เก็บเห็ดต่อครับพี่น้อง กุ้งว่าเก็บเห็ดกุ้ง เก็บปลาไหนดีบ่าวเฮง
หลังโรงเรียนแล้ว
หลังโรงเรียนบ่นั่นปลานั่นข่อยเก็บแล้ว
อะไร
กลับรถเลย ไปปลา ปลาสาบ่
มาถ่ายเลย
ปลาสาแถว ปลาสาได้ไงตัว
บ่เออ
ไหนเป็นปลาสาไหม ไปหาเก็บเห็ดครับผมในปลาสาปลายังไปเก็บรถ